ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ แพรว่าสั่งปลาหมึกมาจาก ไส โอ้โหยแพรว่าสิเฮ็ดหยังครับ
ที่หนึ่ง
ฮะ
สวัสดีจ้าพี่น้องที่หนึ่งแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปจ้ะ
อืมสิหนึ่ง รองด้วยใบมะกรูดบ่
จ้า
อือหือ แพรว่าสั่งมาจาก บาทนี่
ร้อย ร้อยสามสิบบาท
โอ้สดสด แต่หน่อยว่าสิกินดิบแพรว่าว่าบ่ให้กินดิบ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเมืองเดี๋ยวแพรว่าเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆครับผม
จ้ะ
อ่ะ ไปเตือนก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวตำน้ำจิ้มแซ่บๆกินกัน
มาตำน้ำจิ้มแซ่บๆให้เบิ่ง
อืม เฮ็ดอยู่หลังครัว มื้อนี้บรรยากาศ ฝนตกมืดมื้อ
ฝนตกพี่น้อง
อืมฝนตกมืดมื้อกะ บ่ได้พากันไปไส ย่า ย่าก็มาเล่นกับเนเน่เพิ่นคิดฮอด อืม ก็บ่ได้หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินดอกก็
กินอยู่
ฮะ
กินอยู่แฮ่งบ่ได้ถ่าย
อืม
กินกับน้องพิมพ์น้องไม้จ้ะ
กินกับน้องพิมพ์น้องไม้แต่ว่าก็ กินกับข้าวเหนียวนะก็เลยบ่ได้ถ่ายชุลมุนพอดีเนเน่นอน ก็ไปถ่ายช่องตาหน่อยนิดนึง เนาะ อ่ะ อืม เดี๋ยว แพรว่าหนึ่งปลาหมึกสู้กิน อุ้ยเหลืออีกบ่เธอ
เหลือเดี๋ยวไว้ผัดกะเพรา
ปาด เดี๋ยวไปผัดกะเพราปลาหมึกจั่งซี้ตาหน่อยชอบมากเลยเขาเอิ้นปลาหมึกอิหยังก็
หมึกกล้วย
หมึกกล้วย
หมึกสายบ่
อืม หมึกกล้วยหรือหมึกสาย
หมึกหมึกหยังบุ
อืม เนาะอ่ะเดี๋ยว แพรว่าสิ เฮ็ดเมนูลุยสวน ลุยสวนอาจสิมี น้ำจิ้มพร้อมเนาะ <laughs> บ่แม่นข่อย ข่อยเอามาตากผ้าขาวไว้อ่า เดี๋ยวแพรว่าหนึ่งเอาเนาะ
จ้ะ
ใส่สูตรหนึ่งเอาครับผม
ข้าวเดียว
ข้าวเดียว ปลาหมึกมันสุกเร็วแล้ว โอเคเดี๋ยวตำน้ำจิ้มเนาะแพรว่าเนาะเดี๋ยวจะมาเมืองกันครับ บรรยากาศฝนสิตกอีกแล้ว เนาะพี่น้อง มามาเมืองพี่น้อง หนึ่งเลยสักพักครับเอา ปลาหมึกข่อยไปใส่ละเธอ
โอ้โห
อุ้ยพี่น้อง นะแต่ว่าก็น่ากินครับผม มา เดี๋ยว สุกแล้วเนาะแพ่ว่า สุกแล้วเดี๋ยวเฮาจังสิเอ่อเฮ็ดน้ำจิ้มตำน้ำจิ้มแซ่บๆครับผม
นึ่งอีกจักหน่อยก่อนมันจะได้สุกดี
อะ มันจังหวานเด้
หึเอาส่ำนี้บ่
ข่อย เออข่อยว่ามันหวานเด้
ส่ำนี้ก็สุก
อืม แพรว่าล้างผักก่อน ผักเพียบเลยเดี๋ยวลวกเส้นด้วยนะแพรว่า
จ้ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวตำน้ำจิ้ม แซ่บๆเนาะ ไปเดี๋ยวก่อนไปเอาลูกก่อนแป๊บนึงพี่น้อง อืมให้แพรว่า เฮ็ดอันนี้ก่อน ผักสลัดแพงเนี่ย อันนี้เป็นสลัดเอ่อ สลัดที่เขาจะเอาไปเฮ็ดสลัดไหมเถ่าสลัดหวาน ครับผมเดี๋ยวตาหน่อยไปเอาลูกแป๊บนึงครับ มาพี่น้องกราบสวัสดีครับน้ำจิ้มรสเด็ดโอ้ยสอนตาหน่อยยกมากเมื่อกี้ มีมีพร้อมแต่ก็มีหมูสามชั้นพร้อม
จ้ะ
อันนี้ปลาหมึกที่แพ้ว่าหนึ่งใบครับผม
มันหด
มันหดอืม
มาจ้าพี่น้อง
มามามาแสบน้ำกันเด้อสุภูสุคนครับ
มาจ้าพี่น้อง มา มื้อนี้ได้ เมี่ยงหมู กับเมี่ยงปลาหมึกน้ำจิ้มตำเองได้จ้ะ อันนี้มี มาจ้าพี่น้อง มากินแซ่บๆ เมี่ยงหมูสามชั้น
สวัสดีครับสลัด สลัดนี่เขาจะเอาไปเฮ็ดสลัดเอ่อ สลัดสลัดหวานเขาจะว่า
มันบ่ขม
มันบ่ขมอืมแม่น ปลาใส่ทั้งปลาหมึกใส่ทั้งอันนี้ ต้นหอมผักชีใส่ไปเลยนี่มาพี่น้องมากินเมี่ยงน้ำกันครับผม บางคนถามว่าตาหน่อยคือแต่งตัวคือยังพยาบาลตาหน่อยบ่ได้เป็นพยาบาลนะพี่น้องตาหน่อยเป็นกำนัน อืม
มาพี่น้องมามาแซ่บจ้ะ ผักสลัดงามงาม
อืม
มาเด้อมาเด้อ ได้กินของแซ่บก็อยากให้พี่น้องได้กินนำ
ปลาหมึกตอนหนึ่งคือหลาย <laughs> ตอน
มันหด
นั้นบ่ทันสุก
มันหดตัวเถ่า
ห่วยจั่งซี้ผิดกันอยู่เลย
เป็นยัง
คือจั่งสมัยก่อนน่ะ สมัยก่อนปิ้งปลาหมึกเนาะ หน้าหนาวเนาะ ปลาหมึกบ้านเฮาปัญหายากเด้ ปิ้งตัวบักใหญ่พอมันสุกแล้วมันหดแหมเฮ้ยเถียงกันนั่นแหล้วเอามึงเอาปลาหมึกกูไปไสวะท่าน กูเผลอแป๊บเดียวลักปลาหมึกกูบ่เฮิน เป็นเด็กน้อยเนาะนี่ใส่ ใส่ปลาหมึกใส่หมูสามชั้นกินกับหมูสามชั้นเด้อพี่น้องจั่งแซ่บ กินกับหอมพร้อม
มันเข้ากันเนาะ
เข้ากันเด้อนี่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเผ็ดอ่ะ
น้ำจิ้มแพรว่าตำเอง อย่าเผ็ดแต่ว่าแซ่บ ทำเองกินเองเนี่ย
อัน คนอื่นก็สิว่าบ่เผ็ดเท่าใดล่ะแต่ว่า คนกินเผ็ดบ่ได้
อื้อหือ
เป็นไง ทำยังไงเลย
อืม
เว้าบ่ได้ อืมมาพี่น้อง นำกันเนาะจ้ะ
ปลาหมึก ปลาหมึกแพรว่าสั่งมาเลยสุดยอดเลย ข้อยอยากกินดิบด้วยว่ะ ข้อยอยากกินดิบด้วยว่ะ ซอยซอยกินกับน้ำจิ้มนะ
มันบ่คือมันบ่คืออยู่อั่นที่ลุงสั่งมา
หวานครับ อืม
อันลุงสั่งมามันแซ่บ
ซุมื้อมันบ่มี แบบฟรีซมาเนาะ
อืม
มีบ่วะ ไปเซ็นเอ้ยขนส่งมีบ่ มีอยู่เด้เฒ่า
บ่
อืม ที่เขาเจ้าขนส่งมาแหม
เริ่มร้อนแล้ว
อืม
ข้อยสิได้ถอด ผ้าขายาวให้ลูกก่อน
อืมหนาวอยู่
ข้อยคือร้อนแท้
ตอนลุงเอามาเลยเนาะกินดิบเลยเด้อพี่น้องตาหน่อยกินนี่หวานจ่วยๆเลย ปาดกินซอยจุกินดิบเลยกับน้ำจิ้มเนาะ ล้างแค่เกลืออันบ่
โซดา
ล้างเกลือกับโซดา กินดิบเลยเลยเพราะว่ามันสดๆ อืม
หมดเลย
อ๋อหมดเลยบ่ ปาด อืม อ๋อหมดกับหมด ห่อเลยเดี๋ยวบ่ทัน บ่ทันห่อนี่เดี๋ยวมันคำใหญ่พอ อืม
อืมแซ่บเว้ย โดนๆได้กิน
สลัดแซ่บ
เนาะ
ต้องซื้อสลัดทั้งที่ แต่ว่าแพง
บ่
อืม แต่ว่าไปซื้อมาได้บ่
บ่
สลัดนี่ เขาจะเอาไปเฮ็ดอ่าเป็นสลัดไหมอืม สลัดที่เขาซื้อมาธรรมดา มันขมอืม
นี่เขาเอิ้นสลัด
สลัดหวานสลัดที่เขาไปทำสลัด กรอบสลัดกรอบ
แม่นกรอบกรอบ
กรอบ
แซ่บ
อืม มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนบีบแน่เท่าอืม อ่ะจุหมูก่อน
แซ่บเด้อพี่น้อง
เพื่อแค่ว่าซื้อ เฮ็ดซื้อบะหมึก แล้วหน่อยมามึงอ๋อ คือเหลือหน่อยแต่เท่าแล้ว พอดีหมูสามชั้นอยู่ในตู้มี ขาดยังขาดได้ ขาดหมูสามชั้นขาดอันนี้ตัวหน่อย ตัวหน่อยเป็นคนมากินแบบมันๆเลยพี่น้อง
ซื้อมาติดตู้เย็นไว้
อืม สุดยอดเออ ครับมาก
อืมแซ่บพี่น้องมาจ้ะ
สลัดกรอบๆฝนตกเหมือนมื้อ
อืม
ถ้าฝนบ่ตกสิพาเนเน่ไปเล่นบ้านย่าอยู่ดอก ถ้าฝนตกนะ
ไปบ่ได้ย้านลูกเป็นหวัด
ย่านลูกเป็นหวัด ย่าก็มาวนเอาอยู่ติ เพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็มาหาพี่น้อง ธรรมดาตาหน่อยก็ลง กลับบ้าน อาทิตย์หนึ่งก็สองสามเที่ยพุ่นเนาะ แต่ว่ารถ ช่วงอาทิตย์อาทิตย์นี้รถ ตาหน่อยไปเฮ็ดสีก็เลย รถเข้าศูนย์ ก็เลยบ่ได้พาไปเพิ่นก็เลยคิดฮอดหลานเพิ่นก็เลยมาหา โอ้สุดยอด แซ่บมาก ปลาหมึกหวานว่ะ อืม ด้วยเลยเถอะหวานดี
เพราะว่าเราตำสาดกำลังที่แล้ว
อืม
เขาบอกให้ไปแต่งตัว พาไปหาน้องซั่น ฟ้าวเลยซั่นแล้วว่า
มากกะคันเลย
มากระจุกมันออก คัน
คิดฮอดหลานแฮง
หลานเคยไปหาเด้ น้องพิมพ์น้องไม้ก็
หยุดเรียนพอดี
หยุดเรียน น้องไม้เพิ่นก็ อยากมาหาน้อง
อืม สุดยอดเลย กินซ้ำนี่หิวข้าวเด้อเด็กๆซื้อของตุนไว้ไป ตรงนี้ของตุนไว้เด้อพี่น้องเพราะว่าเด็กๆเราตื่นมาเรา ตื่นมาเมืองลูก ตื่นมาเล่นนำลูกบางเที่ยลูกตื่นจังซี้ ก็ช่วงดึกๆก็ ต้องมีของถ้าหิวเนาะกินจั่งซี้มันหิวอยู่แล้วคนน่ะ เฮ็ดงาน อดหลับอดนอนน่ะนะเนาะ เขาถือว่าเฮ็ดอดหลับอดนอนเลยล่ะอะ
สั่งเซเว่นคราวเดียวเขาก็มาส่ง
อืม กลางคืนสั่งก็บ่
ฮะ
กลางคืน
บ่แหล้ว บ่แม่นเขานอนติ
<laughs> เซเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเธอ
บ่
อืมแต่ว่ากลางคืนคงบ่มาส่งหรอก อืม เยี่ยม
แค่เดี๋ยวบ่พอยังสามยังสี่
อืม มันแน่ๆละ
พ่อกับลูกพ่อปันกัน แซ่บเว้ย
อืม ที่สุด แซ่บ
ผักนี่ใส่ตู้เย็นไว้ด้วยนะ
ครับ
อย่าเอาไปใส่ กะละมังอะผักเด้อ มันจะเหี่ยว
แม่น
จะได้มัน มันนั่น
มันแพง
อืม เดี๋ยวมื้ออื่นไปเฮ็ดกิน
กะหล่ำกรอบเอ้ยอย่างสลัดกรอบ อืม น้ำจิ้มสุดยอดนะ อืม เนาะ เยี่ยม แซ่บมาก ไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องอยากนำ สวัสดีค่ะ